อุ้ยเสียงฝีเท้าใคร <gasps> ไอ้คนบ้าโอ้ย Ingkho น่ารักมากอ้าย Jennis โอ้ยโอ้ยเอ้ยโอ้ย โอ้ย
Avec ma voix qui segmente, je commence toujours.
สวัสดีค่ะพบกับ Overload คนอย่างล้น คนอย่างล้นนะคะวันนี้เราจะมา reaction เพลงชื่อว่าคนกลางใจ ซึ่งเป็นเพลงประกอบซีรีส์เรื่องพี่เจตคนกลางนั่นเองเราบอกเลยว่าเราดูซีรีส์เรื่องนี้จบแล้วใช่ไหมแล้วเราแบบรู้สึกชอบกับเพลงนี้มากเราผ่านไปประมาณสัก1 เดือนอะ อ้าว มันอยู่ๆมันก็อยากกลับมาฟังอีกก็เลยไปเปิดใน Spotify เสร็จแล้วก็ติดเลยนี่ติดแบบกดแบบเปิดเพลงนี้ซ้ำมาแบบ คือ เพลงจบไปแล้วแล้วกดซ้ำมาเพราะว่าไม่ได้สมัครพรีเมียมใช่ไหมแล้วแบบกดซ้ำกดซ้ำ คืองงตัวเองเหมือนกันว่าชอบอะไรเพลงนี้วะสรุปคือชอบเสียงคือทั้ง Ingkho แล้วก็ทั้ง Jennis อะคือร้องดีแบบ เราชอบเสียงแบบสไตล์เนี้ยแบบ เพลงแบบสไตล์เนี้ยเราค่อนข้างถูกจริตมากเราก็เลยอ่ะ ยังไม่ได้ดู MV ด้วยงั้นขอมา Reaction MV แล้วกัน แล้วอีกอย่างคืออยากเห็นด้วยว่าใน MV มันจะมีความน่ารักสดใสขนาดไหน ก่อนอื่นถ้าใครเพิ่งเข้ามานะครับแล้วยังไม่ได้กดติดตามนะก็ฝากกดติดตามทุกช่องทางด้วยนะครับแล้วก็ฝาก reaction นี้ด้วยถึงมันจะผ่านมาแล้วเป็นเดือนก็ ฝากด้วยนะครับสำหรับเพลงคนกลางใจ Jennis Ingkho ประกอบซีรีส์พี่เจตคนกลางซึ่งตอนนี้เขา on air ครบหมดเรียบร้อยแล้ว The Middleman's Love Series เนาะจากค่าย Mundeework นะครับ มา เล่นอะไรที่มันบ้าเนี่ยชอบสไตล์นี้มาก เล่นอะไรที่มันบ้าบ้าไอ้คนบ้าฉันนั่นแหละที่มันนะจ๊ะนะอ้อปะ แล้วมันไม่มีเนื้อเพลงเลยตอนเนี้ยคือแบบหาเนื้อเพลงแล้วหาไม่เจอใน Spotify ก็ไม่มี เปิดมาก็ภาพสวยแล้วอะ อุ้ยเสียงฝีเท้าใคร <gasps> โอ้ยติวเตอร์ เฮ้ยไม่ใช่ยิม ติวเตอร์มาละน้องยิมโอ้ยยิมติวเตอร์คือน่ารักมาก โอ้ยตายตายตาย
เล่นอะไรที่มันบ้าบ้าไอ้คนบ้า
ปะ ไอ้คนบ้าโอ้ย Ingkho น่ารักมากอ้าย Jennis โอ้ย
ก็ยังคิดไม่ออก
โอ้ยตายตายทุกคนน่ารักมากเลยอ่ะ โอ้ยสีสันสวย
นี่แหละตัวฉันคนกลางกลาง
ฉันคนกลางกลาง แม่มาใต้
มากเกินไป แต่ว่าเธอนั้น
เธอนั้น ดูดีมากกว่าใครไหนมีเนื้อเปล่า ประเด็นคือ feel แบบเหมือนเพื่อนออฟฟิศทำงานแล้วแบบเห็น moment แบบคนทำงานมี moment กันน่ะ โอ้โห
นี้ต้องคิดดูไหม หัวใจ ฉันทำงานหนัก
โอ้ย
ขอเป็นแคนดิเดต
ชอบการผสมสีแบบพาสเทลแบบดีอ่ะ
กลับเธอ
โอ้ยโอ้ยเอ้ยโอ้ย
สิ่งที่
spark เลยจ้ะ
เกิดขึ้นตรงนี้แล้ว
เออเดเจมา และอะไรที่มันบ้าบ้าไอ้คนบ้าฉันน่ารักไม่ทันนะจ๊ะเนี่ยอ๋อป้า น่ารักมาก
ก็ยังคิดไม่ออก
โอ้ยน่ารักอ่ะ
ด้วยรักที่แสนดีที่มีคนกลางกลาง เธอทำให้ฉันได้เป็นคน
โอ้โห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  เฮ้ยเธอมันเป็นเพลงที่แบบน่ารักแล้ว feel good มากแล้วก็งงเพราะเราเป็นคนที่ชอบฟังเพลงเศร้าไงแล้วแบบเพลงนี้มัน ตกมามากแล้วบอกเลยว่าในซีรีส์สองคนนี้ก็เล่นดีมากแล้วแบบเป็น moment ที่แบบโดยเฉพาะตอนสุดท้ายทุกคนไปดู ตอนสุดท้ายแบบแทบกรี๊ดอ่ะ โอ้ยไม่เสียง
ฉันเลยรักหมดใจ
โอ้โห
แต่ก่อนไม่คิดจะ
จะวุ่นวาย
แต่ว่าต้องรอไปถึง
ไร ใจฉันนั้นต้องยอม ฉันไม่ได้ขอเป็นแคนดิเดตอ๋อแค่เป็นแคนดิเดต
ก็พอรู้
โอ้โหโอ้โห ชอบกราฟิกมากกราฟิกน่ารักมากโอ้ยตายตายตาย
ทำให้ชัดเจ
อืม
น สิ่งที่ไม่เคยคาดหวังเกิดขึ้นตรงนี้แล้วที่ตัวฉันเอง
<laughs> เฮ้ย น้องโทมัส เอ้ยเพิ่งเห็น โทมัสโอ้ย
แล้วที่ตัวฉันเอง
แบบไปติดตามดูรายการ Doomundee Friendship อะ ดีมาก
ฉันตั้งรับไม่ทันนะ
จะเนี่ยอ๋อปะ ฝาก reaction เพลงของติวเตอร์ด้วยนะคะมี ติวเตอร์ ตาฉันด้วยรักที่แสนดีให้มีให้คนกลางกลาง
เธอทำให้ฉันได้เป็นคนกลางใจ
โอ้โห โอ้โห โอ้ โอ้ย MV น่ารักมากอ่ะ
เล่นอะไรที่มัน้บ้าบ้าไอ้คนบ้าฉันตั้งรับไม่ทันนะจ๊ะมันโลบ้า
โอ ฉันได้ไง ฉันได้ โอ้ยโอ้ยโอ้ยมีท่าเต้นด้วยอะ
เปลี่ยนแปลงฉัน
ประเด็นคือเขา challenge กันไปนานแล้วไงแต่เราเพิ่งแบบมาดู MV โอ้ย โอ้โหความ spark ความแบบประกาย
แล้วคนตรงกลาง no
อื
เธอทำให้ฉันได้เป็นคน
โอ้ยน่ารักน่ารักไปหมดเลยโอ้ยอย่าบอกนะ โอ้ยตาย <laughs> feel แบบเพื่อนเพื่อนในออฟฟิศโอ้ยเพลงน่ารักมาก โอ้ยยัน พี่ยานวัฒน์ปะ พี่ยานวัฒน์ ไม่ทันนะจ๊ะนะอ้อปะเธอชอบ น่ารักน่ารักไปหมดเลย
ชอบกันได้ไงก็ยังคิดไม่ออก
โอ้โห
เปลี่ยนแปลง
ความ prop ความแบบ พาสเทลอะที่ไปหมดเป็น MV ที่น่ารักมาก แล้วก็แบบเพลงเพราะมากชอบมาก ฝากไปด้วยนะสำหรับเพลงคนกลางใจนะครับของ Jennis Ingkho เดี๋ยวเราไป reaction เพลงอื่นต่อ จะเป็นเพลงอะไรฝากติดตามด้วยนะคะ <laughs> บ๊ายบาย